Good อะไรเอ่ย เอาใหม่ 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 Good morning, how are you? I'm fine, thank you. Sit down, please. Okay. ถ้าเราพบกันตอนเช้าอย่าลืมว่าต้องพูดว่า morning ตอนกลางวัน Good afternoon ตอนเย็น อ่า Good evening ถ้าตอนกลางคืน Good night ถ้าจะจากกัน Goodbye อ่า นะคะ เอาละค่ะ เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้เราก็เรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ Home and Family นะคะ คุณครูให้การบ้านไปจำได้ไหมคะ มีบางคนเสร็จแล้วเดี๋ยวคุณครูจะนำเสนอผลงานให้นะคะ โอเคค่ะ ช่วงนี้เตือนนิดนึง ชั่วโมงต่อไปจะเป็นชั่วโมงอะไรแล้ว อ่า ชั่วโมงพักและรับประทานอาหาร เด็กๆต้องทำไมคะ ทานไม่ทาน ทานไหม อาหารกลางวันควรทานไหม ทาน ทานให้หมดหรือทานไม่หมด ทานให้หมด ทานทำไมคะ ถ้าเรา เราไม่หิวเราก็ทำไมคะ อ่า คุณครูว่าขอข้าวน้อย น้อยนิดนึง ไม่อยากบอกว่าน้อยน้อย น้อยเลย น้อยจี๊ดเดียว คุณครูก็ตักให้จี๊ดเดียว ทานอิ่มไหม ไม่อิ่มอีกนะคะ ต้องทานอาหารให้อิ่ม แล้วก็เคี้ยวอาหารให้ละเอียด แล้วก็ดื่มน้ำที่สะอาดด้วย แล้วอย่าลืมถ้าซื้อน้ำแล้ว แก้วน้ำทำไมคะ เก็บที่ด้วยนะคะ เก็บที่ด้วย อย่าเอาแก้วน้ำวางไว้เกลื่อนเลย ดีไหมคะ ไม่ดี เพราะเราทานเองเราก็ต้องทำไมเอง เก็บเอง ไม่ใช่ทานแล้วก็วางไว้ เอาวางไว้แล้วก็ให้คนอื่นเขาเก็บให้เราดีไหมคะ ไม่ดีต้องช่วยกัน ถ้าเราช่วยกันโรงเรียนของเราก็จะทำไมคะ สะอาดนะคะ เพราะโรงเรียนของเราเนี่ยจะมีจะมีคนมาเยี่ยมชมบ่อยๆ เพราะฉะนั้นเราต้องทำไมคะ เป็นตัวอย่างด้วยนะคะ เอาไป โอเค อ่าอ่านั่งตัว นั่งตัวทำไมคะ ตัวตรงนิดนึงอ่ะสมาธิหนึ่งนาทีค่ะ โอเค แล้วเราไปดูที่สไลด์กันเลยค่ะ ว่าวันนี้เราเรียนกันในเรื่องของอะไร เรายังอยู่ในเรื่องของ my my family my family ก็คือครอบครัวของฉันนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูผลงานของเพื่อน หรือว่าค่อยดู อ้าว เดี๋ยวค่อยดูก็ได้ค่ะ อ่า What day What day is today What day is today วันนี้เป็นวันอะไรเอ่ย Thursday Thursday ขึ้นต้นด้วยตัวอะไร ตัว T เยี่ยมมากเลยค่ะ very good ลงท้ายด้วยตัวอะไร Y โอเค Today is Thursday Today is Thursday What day was yesterday Yesterday เมื่อวานนี้ Wednesday Wednesday ขึ้นต้นด้วยตัวอะไร W ลงท้ายด้วยตัวอะไร Y โอเคค่ะ What day is tomorrow Tomorrow Friday Friday ขึ้นต้นด้วยตัวอะไร F ลงท้ายด้วยตัว Y แล้วถ้ามันวันที่ไม่ได้มาโรงเรียนสองวันในวันอะไรบ้างอ่าเสาร์กับอาทิตย์วันเสาร์ว่าไงคะ Saturday ขึ้นต้นด้วยตัว S ต่อไปวันที่เด็กๆชอบมากเลย อีกวันหนึ่งวันอะไร Sun Sunday Sunday ก็ขึ้นต้นด้วยตัว S นะ ถ้าใครจำคำว่า Sun ได้ S U N D A Y Sunday เขียนง่ายมากเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ today is Thursday โอเค Let's sing together Let's sing together เรามาร้องเพลงกันเถอะ อ้าว ไปกับเพลงนี้ค่ะ ตามคำขอของเด็กๆ Touch your eye
Activity five.
อ่า ออกเสียงด้วยนะ ลูก
Listen and sing. Act out the song. Touch your eyes.
Touch your eyes, touch your nose, touch your mouth and touch
Touch your neck, touch your hair, touch your ear, touch your face and take your seat.
Touch your eyes,
Touch your nose, touch your mouth and touch your neck, touch your hair, touch your ear, touch your face and take your seat.
สไลด์ขา อ่าทำขาสไลด์อย่างนี้ อ้าว touch your eye touch your
Touch your eyes, touch your nose, touch your mouth and touch your neck.
ขอเสียง ด้วย Touch your hair,
Touch your ears,
touch your ear,
touch your eye, take your seat.
touch your face. One more time. อ่า เอาเพลงนี้ดีกว่าค่ะ อ่า ไปกับเพลงนี้ดีกว่าค่ะ อ่า เพลงนี้มาแล้วค่ะ
Head, shoulders, knees and toes.
อ่า Head, shoulder, knee and toe.
Knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes.
Eyes and ear and mouth.
And nose.
Head, shoulder, knee and toe.
Knees and toes.
Head, shoulders, knees and toe, knee and toe. Head, shoulder, knee and toe, knee and toe. Eye and ear and mouth and nose. Head, shoulder, knee and toes, knee and toes. ยังเลย ยังไม่จบ Two, one, two, three, four. ร้องเอง เสียงดังๆ Eye and ear and mouth and nose. Head,
One,
two,
one, two, three,
four. ดังๆ Eye and ears and mouth and nose. Head,
shoulder, knee and toes.
โอเคค่ะอ่าละค่ะ Are you tired? Are you tired? No. แสดงว่า good healthy สุขภาพอนามัยดีมากเลยนะคะ เขาบอกว่าวิธีที่ทำให้เรามีความสุขได้คือออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและก็พอเหมาะ พอเหมาะคือเหมาะกับร่างกายของเราไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปนะคะ เอาละค่ะ กลับไปดูที่สไลด์ต่อค่ะ อ่ะ look and say look and say ตัวอะไรบ้างเอ่ย